อันกระบอกมั้ง
เลขอะไรคะ
มาได้ครับ
ก็ไอ้ของเขา
ไปแล้ว
ซ้อนอยู่คน เตะ
โอ้ยเหี้ยนะ ไปลูกไปเลย
ทีนี้คันนู้นใช่ไหม ไปเอาตรงนู้นอีกคันหนึ่ง
อีกตัวเดียว
ไหม
ใช่
ตัวเนี่ย นี่ คนไป
หก
หกเหรอ คนรวมกันซื้อค่ะ
แม่นจ้ะ
ถ้าเป็นไม่ได้ก็อยากวันนี้
แม่นจ้ะ
ในเขตบ้านเท่านั้น แต่แค่อยากเอามือปล่อยที่บอกว่าถ้าผมปล่อยนั่นเอาไว้อยู่แนวนี้จนหอด มันดูแลยากนะครับ
ไม่ใช่มาลงเรื่องน้ำเพราะว่าเห็นเป็นไร เขาลงทุนเป็นไรเลย
ไม่ได้
เห็นว่าเป็นของกลุ่ม เจ้าของเขานะคะ ค่ะ วิสาหกิจนาตะแบง
มีขีดหนึ่งก็มีค่ะสองขีดก็มี
อืม
อย่างเงี้ยถ้าสองขีดนะแสดงว่ามันไม่มีสารเร่ง
ก็เลยกลายเป็น
ส่วนตัวนี้ก็มีขีด ถ้ามีขีดหนึ่งนะแสดงว่ามีสารเร่ง มีสารเร่ง ตัวนี้มันน่าจะขีดจางๆน่าจะสารเร่งมันใกล้จะหมดแล้ว แต่มันก็
แต่วัวมันยังไม่กินอาหารมา
มันอาจจะ กินมาก่อนหน้า
เพราะว่ามันอยู่ได้เป็นเดือน
ใช่ใช่ค่ะ อันนี้คือคันที่สองเนาะ ตัวนั้น ตัวนี้
เป็นผู้ชาย
เกี่ยวกับที่เราจับวัววันนี้เรามาตรวจหาเชื้อเรื่องอะไรครับ
สืบเนื่องมาจากเมื่อวานนะคะ ทางด่านกักกันสัตว์มุกดาหารเนี่ย ได้ตรวจพบ รถบรรทุกโคนะคะ กระทำการฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามใบอนุญาตนะคะเลยได้ทำการ ยึด โคดังกล่าวนะคะจำนวน 110 ตัว ค่ะ แล้วก็ทำการกัก ไว้ที่คอกกัก บ้านนาตะแบงนะคะ หมู่ 4 ตำบลคำปะลายอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะคะ พอกักแล้วเนี่ยทางด่านก็จะมาทำการเก็บตัวอย่างปัสสาวะ เพื่อตรวจหาสารเร่งเนื้อแดงนะคะ ตามมาตรการของ กรมปศุสัตว์นะคะ ที่ ตอนนี้เนี่ยทางกรมก็คือเข้มงวด เรื่อง ปลอดสารเร่งเนื้อแดงนะคะ
ครับก็มีมาตรการในการ ควบคุมการเคลื่อนย้ายสัตว์ซากสัตว์นะครับอย่างเข้มงวดนะครับเพื่อ ให้ปฏิบัติให้ถูกต้องตามระเบียบพรบโรคระบาดสัตว์นะครับ ซึ่งอย่างเช่นเมื่อวานของเราก็ได้มีการตรวจสอบการเคลื่อนย้าย โคเข้ามาในพื้นที่นะครับซึ่งเป็นการ เคลื่อนย้ายที่ผิดเงื่อนไขในใบอนุญาตนะครับแล้วก็ช่วงนี้ในส่วนของมาตรการ ที่ทาง กรมปศุสัตว์นะครับโดยท่านอธิบดีท่านสมชวน ได้สั่งการ กำชับเข้มงวดมาก็เรื่องการตรวจสารเร่งเนื้อแดงนะครับซึ่งของเราก็มีมาตรการในการเข้มงวดเพื่อเป็นการ สร้างความมั่นใจสร้างความปลอดภัย ให้กับผู้บริโภคในพื้นที่นะครับ รวมถึงเป็นการสร้างความเชื่อมั่น ในเรื่องของการที่เราจะส่งออกโคที่ปลอดสารเร่งเนื้อแดงไปยังต่างประเทศครับสำหรับโคของกลางนะครับจำนวน110ตัวในเคสเมื่อวานนี้นะครับทาง สารวัตร ของด่านนะครับก็ได้สั่งกักไว้ที่คอกกักสัตว์บ้านนาตะแบงนะครับอำเภอเมืองนะครับซึ่งในตรงนี้ ในมาตรการของเราก็จะได้มีการตรวจสอบ สุขภาพสัตว์นะครับว่ามีโรคมีอาการพิการโรคไหมรวมถึงมีการตรวจสอบ ว่ามีการใช้สารเร่งเนื้อแดงหรือเปล่านะครับซึ่งหลังจากครบกักแล้วครบกำหนดกักนะครับถ้าสัตว์มีอาการ ดีไม่มีอาการหรือวิการของโรคระบาดสัตว์นะครับไม่มีการใช้สารเร่งแล้วก็จะได้ทำการยกเลิกบันทึกสั่งกักก็สามารถเคลื่อนย้ายต่อไป ในจังหวัดหรือว่าไปยังท้องที่จังหวัดอื่นได้นะครับผม